วันหนึ่งคุณจะถูกค้นพบจากคุณค่าที่แท้จริง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Guideline Universe นะคะ ช่องช่วยใจ guideline ผู้คนนะคะ ที่กำลังหาคำตอบนะคะ หรือติดปัญหาด้านไหนนะคะ วันนี้หนูก็จะมาช่วย guideline ให้กับทุกคนนะคะสำหรับ topic วันนี้นะคะ มาในเรื่อง สักวันหนึ่งคุณจะถูกค้นพบจากคุณค่าที่แท้จริงของคุณค่ะทำไมถึงมากันใน topic เรื่องนี้นะคะ คือ ช่วงนี้ค่ะ ปกตินะคะ ที่หนูบอกคือว่าหนูจะไม่ค่อย ดูสื่อหรือว่าแบบ เสพพวกแบบ เกี่ยวกับบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นเกี่ยวกับพวกดาราเกี่ยวกับพวกอะไรเงี้ยแต่ว่า พอได้ช่วงที่ได้แบบเหมือนทำงานกับ ดนตรีใช่ไหมเราก็เหมือนแบบว่าเปลี่ยนให้ คอนเทนต์เราอะค่ะมันไปตามที่แบบ higher self หรือว่าเป็นจิตวิญญาณหรือว่าเป็นจักรวาลนำไปอะค่ะก็ ตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจเลยนะที่จะ ดูเรื่องนี้แต่ว่าอยู่ๆก็เปิดไปเจอ บางสิ่งบางอย่างคือถ้าใครนะคะที่ เหมือนกับติดตามอะค่ะช่วงนี้วงการบันเทิงคือเป็นอะไรที่แบบฮอตมากก็จะเป็นคุณนนท์เนาะนนทนนท์แล้วคือดีมากหนูเจอเขาจากเทปนึงที่เขาพูดในเรื่องของความรัก แต่ว่าตอนแรกตั้งใจจะทำเรื่องของความรัก กับแต่ละมุมมองของแต่ละวัยอะไรเงี้ยซึ่งตรงนั้นอะ เดี๋ยวให้แบบรวบรวมก่อนพอดี จะทำแล้วแบบฉันลิงก์มาไม่หมด พอคราวนี้เขาอยากให้เรามาทำเรื่อง การถูกค้นพบด้วยคุณค่าที่แท้จริงที่ติดเอาไว้อยู่อะค่ะเรื่องคุณค่าที่แท้จริงเนี่ยมันก็จะมีแยกออกไปอีกคลิปนึงแต่วันนี้ค่ะจะมาบอกว่า อะไรก็แล้วแต่ค่ะที่มันเป็นคุณค่าที่แท้จริงของคุณมันเป็นความตั้งใจของคุณมันเป็นสิ่งที่แบบเหมือนเฮ้ยมันไม่น่าจะ เกิดขึ้นอะเหมือนแบบเราเองก็เป็นคนที่ โนเนมเหมือนกับการเริ่มต้นทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะอย่างเช่น ก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่ว่าไปได้แรงบันดาลใจมาจากบอดี้สแลมใช่ไหมแล้วก็ ไปเจอ ในคอนเสิร์ตของบอดี้ก็จะมี เทพเจ้าเจฟเนาะที่เขาบอกว่าแบบเก่งมากอะไรเนี่ยคือเสียงทรงพลังแล้วเขาก็เป็นคนที่แบบ ตั้งใจนะเรามาแบบจิตวิญญาณเสียงแบบทรงพลังอะไรอย่างนี้มากก็คือ เหมือนกับว่า โลกอะกำลังถูก ยกระดับขึ้นแล้วก็ผู้นำ จากทุกวงการกำลังถูกเข้าถึงในเรื่องของจิตวิญญาณมากขึ้นค่ะเพราะว่าอะไรใช่ไหมคะเพราะว่าหนูว่าชอบฟังพวกพอดแคสต์ใช่ไหมไปสายแบบพัฒนาตัวเองไปสายแบบว่าบันเทิงอะไรเงี้ยซึ่งปกติเรื่องพวกนี้ทางโลกอ่ะจะไม่ค่อยมีใครพูดใช่ไหมแต่ว่าทุกวันนี้เขาเริ่มนำพวกเรื่องพลังงานเรื่อง vibration เรื่องของการตื่นรู้ที่เป็น ถ่ายทอดออกมาในลักษณะที่เป็น บทความหรือเป็น ภาษาของทางมนุษย์เข้าใจได้อะบางทีเราก็ไม่ถนัดที่จะพูด ว่าสิ่งนี้คือพลังงานสิ่งนี้คือจิตวิญญาณอะไรเงี้ยแต่ว่าคนที่เขาอยู่ในวงการระดับแนวหน้าเขาแบบเหมือนตกผลึกกับชีวิตเจอ บทเรียนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เขาเติบโตอะค่ะแล้วก็เหมือนกับว่า ทำให้เขาอะ สามารถถ่ายทอดออกมาไม่ว่าจะเป็นทางหนังสือเป็นพอดแคสต์เป็นบทสัมภาษณ์หรืออะไรก็แล้วแต่ คือ หนูรู้สึกว่าแบบ ช่วงนี้เจอสื่อแบบนี้เยอะมากเลยเจอสื่อที่แบบเหมือนว่าผู้ที่มีอิทธิพลที่จริงๆแล้วอ่ะเขาจะไม่ค่อยมายุ่งด้านนี้และถ้าเราพูดใช่ป่ะคนอื่นเขาจะว่าเราแบบบ้านะเราจะว่าเราแบบไม่ปกติใช่ไหมจะว่าเรางมงายหรือว่าจะว่าเราแบบ เพ้อเจ้อไม่อยู่กับปัจจุบันไม่อยู่กับความเป็นมนุษย์อะไรเงี้ยมันก็เยอะนะแต่ว่า คนที่มีอิทธิพลน่ะเขาจะอยู่ในกลุ่มของคนที่แบบกลุ่มสายพัฒนาจิตวิญญาณพัฒนา ทางด้านสมองทางด้านแบบ ศักยภาพของผู้นำหรือว่าเป็นพวกแบบให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นผู้นำแบบระดับแบบแนวหน้าค่ะเขาก็จะเรียนรู้ในเรื่องของmindset จะเรียนรู้ในเรื่องของการพัฒนาการเงิน การงานพัฒนาตัวเองอะไรอย่างนี้ใช่ปะแต่บางคนนะคะ ไปค้นพบว่าหลายๆคนที่ร่ำรวยหลายๆคนที่บอกว่าแบบ อุดมสมบูรณ์เพียบพร้อมไปเลยแต่ทุกวันนี้จิตวิญญาณไม่ได้รับการเติมเต็มพวกเราโชคดีมากค่ะที่มีสิ่งหนึ่งที่ หลายๆคนยังไม่เคยรู้จักเลยนั่นคือความสุข หรือ การพอใจการเติมเต็มการแบบได้รับความสุขสงบทางด้านของจิตวิญญาณสิ่งนี้จะบอกว่าเป็นสิ่งที่ แม้แต่ มหาเศรษฐีแม้แต่แบบคนที่มีเงินแบบเป็นแบบคฤหาสน์เป็นแบบ จักรวาลก็ไม่สามารถซื้อได้ถ้าคุณไม่ได้เรียนรู้ด้วยตัวเองถ้าคุณไม่ได้เข้าถึงจิตวิญญาณจริงๆถูกปะเพราะว่าคุณก็รู้ว่ามันเป็นกายภาพภายนอกแต่ที่เราสามารถที่จะบอกได้เพราะว่าเราผสานทุกด้านเพราะว่าเราพัฒนาทั้งภายในแล้วก็ภายนอกคือเหมือนกับช่วงนึงที่หนูพัฒนาภายในเยอะมากๆเลยเขาก็เลยให้หนูอะ กลับมาพัฒนาภายนอกเพื่อให้แบบเหมือนมาเสริมสร้างศักยภาพแล้วก็ดึง จิตวิญญาณที่แท้จริงออกมาสร้างให้อยู่ในโลกของกายภาพ เพื่อให้มัน เห็นชัดว่าจากการที่เราพัฒนาด้านจิตวิญญาณมาเนี่ยเราได้ผลลัพธ์อะไรเราสามารถส่งต่อเราสามารถถ่ายทอดออกไปได้อย่างไงบ้าง แล้วก็ ระดับ ของ vibration ของพลังงานอะเริ่มเข้มข้นขึ้นเดี๋ยวคุณต้องดูตอน Portal 88เดี๋ยวคุณจะได้รู้อีกว่าเดี๋ยวจะหายไปอีก <laughs> เพราะว่าช่วงนี้รู้สึกเหมือนแบบอยู่ๆก็แบบเหมือนแบบ พลังงานมันเริ่มเทแต่ว่ายังไม่เยอะมากแต่ว่าเดี๋ยวเข้าสู่ช่วง3 ช่วง3 4 5 6 7 8อะเดี๋ยวคุณจะได้เห็นว่าร่างกายเดี๋ยวคุณมันจะอ่อนเพลียลงเดี๋ยวคุณจะรู้สึกว่าคุณต้องเปลี่ยนเส้นทางสาร channeling มาแล้วว่าทุกคนก็จะได้รับการเลือกเส้นทางหรือไปในเส้นทางที่มันถูกต้องของตัวเอง มันก็จะทำให้หลายๆคนกลับมาตกผลึกกับชีวิต อย่างเช่น คุณนนทนนท์วันนี้หนูได้ฟังบทความของเขาก่อนหน้านั้นได้ฟังในเรื่องของมิติในเรื่องของความรัก เขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ย เหมือนกับว่า ตอนที่เขามีความรักอะค่ะในวัยเนี้ยเขารู้สึกว่าเขา เหมือนสูญเสียความเป็นตัวเองนะคือ ความรักมัน ลึกซึ้งมันละเอียดอ่อนมากแล้วมันมีแบบหลายมิติมากนะแต่ว่าการที่คนเรามาตกผลึกในชีวิตแล้วก็สามารถที่จะเหมือนค้นพบสิ่งที่เป็นคุณค่าของตัวเองจริงอะคือเขาเหมือนแบบถ่ายทอดออกมาด้วยความที่แบบเฮ้ยอายุน้องอายุแค่นี้แต่ว่าสามารถที่จะตกผลึก คือหนูฟังแล้วหนูแบบเฮ้ยเหมือนกับเราอายุ60เลยอะคือหมายความว่าแบบมันเหมือนแบบมันผ่านมาทุกช่วงมันแบบ ทำมาทุกอย่างมันผ่านมาทุกด้านจนทำให้รู้สึกว่าแบบ เนี่ยมันก็คือจิตวิญญาณต้องการที่จะบอกอะไรจริงๆอะบางคนแบบ อายุมากแล้ว ไม่เกี่ยวนะเรื่องเวลาเป็นเรื่องทางโลก แต่จิตวิญญาณคุณอะจะเด็ก จะผู้ใหญ่หรือจะเป็นโอโซอันเนี้ยคุณไม่รู้หรอกว่าภายในจริงๆของคุณมันเป็นยังไงแต่สิ่งที่ เขาทำอะค่ะเขาทำออกมาจากเรื่องของความรักใช่ไหมเขาบอกว่าเขาไม่ได้ชอบที่จะทำเพื่อให้ใครมาชอบเขาไม่ได้ต้องการทำ เพราะคิดว่ามันคือเขาเกิดมาเพื่อเป็นแบบสิ่งนี้เขาต้องแบบทำให้ทุกคนพอใจเขาอะไรเงี้ยเขาไม่คิดว่าแต่สิ่งที่แบบ เขาบอกว่าเขาเองคิดว่าเขาไม่ได้คู่ควรเขาแบบไม่ได้แบบถวิลหาสิ่งนั้นแต่จังหวะวาระและโอกาสมันมาในช่วงที่เขาวางใจเขาไม่ได้ต้องการแต่เขามีความสุขเขาเติมเต็มจิตวิญญาณเขาแบบ happy กับสิ่งที่เขาทำอ่ะเขารักในการร้องเพลงเขารักในการแสดงเขารักในการบันเทิงในการให้ความสุขอะไรเงี้ยแล้วเขาทำเต็มที่รู้สึกว่าแบบ เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มี เจแปนอะที่มา cover เพลงของคุณไอซ์อะ ไอซ์ ศรัณยูก่อนหน้านี้เพลงคนมันรักอะคุณคิดดูดิว่ามันหายไปนานมากแล้วแล้วอยู่ๆมันก็ถูกพลิกขึ้นมาถูกปะนั่นแหละมันเป็นช่วง timing จังหวะแล้วคุณเจแปนเขาเคยร้องเพลง cover เนี่ยมาตั้งนานแล้วแต่ก็มาดังใน TikTok อะมันเป็นกระแสเป็นไวรัลแล้วสักพักนึงหนูก็เจอคนที่แบบเริ่มแบบ มีอิทธิพลกับ กลุ่มคนน่ะเริ่มมาพูดเรื่องนี้อย่างแบบคุณนนท์อย่างเงี้ยอย่างพี่ตูนอย่างเงี้ยอย่างแบบ อันเนี้ยไม่ได้อยากจะแบบเหมือนเอื้อนเอ่ยนะแต่แบบพูดรวมๆว่าแบบ ผู้นำหลายๆท่านนะคะเริ่มออกมาพูดแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำบุญการทำความดีการส่งต่อการช่วยเหลือ การอยู่กับปัจจุบัน การพัฒนาภายในอะไรพวกนี้ค่ะ มันเป็นสิ่งที่ทุกคนนะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้คุณได้รู้จักเรื่องของจิตวิญญาณก่อนใคร เพราะว่าเมื่อเราพัฒนาด้านจิตวิญญาณใช่ปะแล้วเราจะมีเหมือนเข็มทิศ แล้วเราก็มี higher self ในการนำพาชีวิตของคุณไปในสิ่งต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม วันนี้นะคะ มีไพ่แนะนำหนึ่งใบค่ะ จงเคารพตัวเธอเองให้มากพอ เพราะเธอคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด เนี่ยแหละค่ะ มันเป็นอะไรที่ชัดเจนนะคะ ว่าสิ่งที่เราเลือกสิ่งที่เราทำที่เราตั้งใจจริง ๆ มันจะถูกค้นพบในสักวันนะคะ ก็ใครนะคะที่เพิ่งเริ่มทำอะไรก็หากทำด้วยจิตวิญญาณของคุณเองนะคะ คุณก็จะเป็นคนนั้นได้ในสักวันหนึ่งนะคะ